ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย หาเครื่องดื่มเย็นๆกันดีกว่านะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใส่มากใครชอบมากก็ทำงานนะครับ ดื่มแล้วรับรองว่าดีดได้ใจ <laughs> ครับ กาแฟแบบอเมริกาโน่ด้วย สวัสดีครับ นี่คือรายการ NuttTaste นัดชิมกันกับผม NuttDechapanya ครับ วันนี้เรามีเครื่องดื่มเจ๋งๆนะครับ มาแนะนำให้ทุกท่านได้คลายร้อนกันทำง่ายราคาประหยัดด้วยครับ กับ ดับเบิล บี Lemon Booster หรือน้ำผึ้งมะนาวโซดานั่นเองครับ เรียกครับเวอร์เลย Lemon Double B Booster Double B คือผึ้งนะฮะน้ำผึ้งมะนาวโซดาผึ้งร้อง B B B ก็เป็น Double B Lemon ก็มะนาวนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมีสูตรเอาแบบแก้ง่วงด้วยผมจะใส่ครับ อันนี้ด้วยนะครับอเมริกาโน่นะครับของเนสกาแฟนะครับ ชงได้หลายเมนูเลย เริ่มจากการหั่นนะมะนาวสักสองลูกแล้วกันสำหรับหนึ่งท่านนะฮะหนึ่งแก้วเนี่ยสองลูกก็พอนะครับ จะใส่ในนี้นะครับ มันทำคว่ำลงทำง่ายมากเลย ใส่ถ้วยตวงไปด้วยครับ จะได้รู้ว่ามะนาวหนึ่งลูกเนี่ยมันได้น้ำประมาณกี่ มิลลิลิตร นะครับ ถ้าใครที่ไม่มีถ้วยตวงก็ใช้วิธีบีบเอาเลยแล้วกันครับ ยอด หั่นแบบนี้นะครับ ชัวร์
เสียงมาก
น้ำนี่ชุ่มฉ่ำฉ่ำจริงๆ
น่าจะพอแล้ว
น้ำผึ้งนะครับ ของโครงการหลวงครับ ดอยคำติดไว้ที่บ้านไม่เคยขาดเลย กะเอาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ใครชอบหวานเพิ่มได้นะครับ ใส่นี่ฮะน้ำผึ้งลงไปน้ำมะนาวนะครับ คนให้เข้ากัน หอมมากอะใส่น้ำแข็ง ไม่ทันใจนะครับผม ใช้มือเลยแล้วกันแต่ล้างมือแล้วนะครับ นี่เลย ประมาณนี้ครับ จับโซดา น้ำผึ้งมะนาวก็ต้องมีโซดาครับ Rock Mountain กินกับอะไรก็อร่อยนะครับ ชัวร์ครับ กาแฟนิดนึง แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใส่มากใครชอบมากก็ ใส่เยอะหน่อย Lemon Double B Booster Coffee อืม สำหรับสายทำงานนะครับ ดื่มแล้วรับรองว่าสดชื่น ดีดได้ใจ <laughs> ครับ โอ้ หวานพอดี เปรี้ยวพอดี แล้วก็มีความเข้มข้นของ กาแฟแบบอเมริกาโน่ด้วย โคตรอร่อยเลย Not taste good taste ลองทำกันดูนะครับ ทำง่ายๆครับผม โอเค